ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว AppDisqus ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้จะมา review ตัวนี้ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับโดยเฉพาะชื่อยี่ห้อนี้นะครับ vivo นะครับตัวนี้คือ vivo X3S นะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกๆที่ vivo ทำตลาดในเมืองไทยนะครับ ผมก็เคยได้ยินข่าวที่เปิดตัวที่มาเลเซียนะครับปุบปับเข้ามาเมืองไทยเลยนะครับ ซึ่งความโดดเด่นของรุ่นนี้ขอบอกเลยก็คือความเบาและบางของตัวเครื่องนะครับเครื่องนี้มีความบางแค่ 5.95 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับและน้ำหนักเบามากนะครับน้ำหนักเบามาก ความสวยงามตัวนี้นะครับจะเป็น bar phone เป็น3ส่วนนะครับ สำหรับจุดโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสเปคตัวนี้มันระดับ เรือธงนะครับเรือธงของ vivo แต่ว่าราคาจะอยู่ที่ 12,990 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้คือราคาขายในเมืองไทย อันนี้คือรูปร่างภายนอกนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นกล้องหน้านะครับกล้องหน้าตัวนี้จะมีความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.4 นะครับซึ่งถือว่า ใช้ได้นะครับดีมากส่วนกล้องหลังมีความละเอียดสูงถึง 13 ล้านพิกเซลนะครับ f 1.8 นะครับ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ มาดูตัวเครื่องภายในบ้างนะครับ สำหรับ vivo X ตัวนี้นะครับ vivo X3S ตัวนี้นะครับใช้ระบบปฏิบัติการ FunTouch OS นะครับซึ่ง based on ไอ้ Android 4.2 Jelly Bean นะครับ อันนี้เปิดมาเห็นเลยอันนี้คือหน้า lock screen นะครับผมชอบมากเป็นความโดดเด่นของมันนะครับก็คืออย่างนี้เราสามารถ สร้างหน้าตาของเราเองได้นะครับ บอกเวลาบอกชื่อเหมือนเราเป็นเจ้าของเครื่องถ้าอยากเปลี่ยนแปลงเราก็ทำได้แค่เลือกตัวนี้นะครับใส่รูปตัวเองก็ได้หรือว่าเลือก รูปที่เขาจัดมา เพิ่มตัวนี้ก็ใส่รายละเอียดลงไปนะครับใส่ชื่อใส่คำอธิบายคำ จำกัดความแล้วก็โทนสีต่างๆแล้วแต่เรานะครับตัวนี้ ตั้งแต่หน้า lock screen ก็มีอะไรให้เราเล่นเยอะแล้วนะครับ ลูกเล่นแล้วก็ฟังก์ชันมันมีเยอะนะครับใส่เข้ามาถือว่า เจ๋งมากนะครับ เมื่อเปิดเข้าไปข้างใน ตัว FunTouch นี้จะ เน้น เน้นแอปพลิเคชันมาไว้ในหน้า home นะครับ ก็คือให้เราอยากใช้ตัวไหนก็มาไว้ตัวนี้นะครับ widget จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะใส่เหมือน Android ทั่วๆไปก็ได้นะครับ ใส่ widget เข้าไปตามใจชอบนะครับ ลักษณะนี้ อันนี้คือหน้าตาของมัน ส่วนหน้ารวมแอปก็ เป็นตัวนี้นะครับ ขนาดหน้าจอ 5 นิ้วนะครับทำให้การใช้งานถือว่า พอดีนะครับกำลังพอดีสำหรับผมที่ <laughs> สายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 5 นิ้วก็ถือว่าเจ๋งมากนะครับ ใช้ได้กำลังดีนะครับ ต่อไปก็สเปคของ vivo X3S นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมระบบปฏิบัติการ FunTouch OS นะครับ based on Android 4.2 Jelly Bean นะครับ หน่วยประมวลผลจะอยู่ที่ 1.7 กิกนะครับ Octa Core นะครับ แล้วก็หน่วยความจำภายใน 16 กิกนะครับ ก็ ไม่สามารถเพิ่ม SD card ได้ ก็ถือว่าอันนี้เป็นข้อด้อยอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหน่วยความจำน้อยเพิ่ม SD card ไม่ได้นะครับ แรม1กิกนะครับ แต่ว่า ตัวโดดเด่นของมันก็คือกล้องนะครับ กล้องความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ซึ่งผมได้ลองใช้แล้วนะครับ ถือว่า เจ๋งมากแล้วก็ใช้ได้ดีมากนะครับสำหรับกล้อง 13 ล้านพิกเซล คือกล้องหน้านะครับ โทษทีกล้องหลังนะครับ กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับสำหรับการใช้งานเมนูกล้องต่างๆ ก็ถือว่าจัดเต็มมากให้มาหลากหลายนะครับ อย่างเช่นพวกนี้นะครับ อันนี้คือความละเอียดของ การถ่ายวิดีโอนะครับ สูงสุดได้ 1080p นะครับ แล้วก็ อื่นๆ การตั้งค่า แฟลชนะครับ ตัวนี้ผมชอบนะครับ ก็คือการใส่ลายน้ำลงในรูปภาพนะครับ เลือกตัวนี้เราสามารถใส่ลายน้ำได้ ตัวนี้จะขึ้นมานะครับ เราถ่ายปุ๊บลายน้ำจะเกิดขึ้นมาเลย แล้วเราก็เลือกนะครับ แล้วแต่เราชอบมีให้เราเลือกหลากหลาย นะครับ ซึ่งอย่างตัวนี้ บางตัวเราก็สามารถใส่ข้อความส่วนตัวของเราเองได้นะครับ ผมก็ใส่ AppDisqus เข้าไปนะครับ ถ่ายรูปมาก็จะมี สัญลักษณ์ของเราได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้คือการใส่ลายน้ำ แล้วก็ การ ปรับแต่งอื่นๆอีกเยอะนะครับ ก็คือฟีเจอร์การ ก็คือถ่ายภาพและออกมาได้เลย แล้วแต่เรานะครับ ก็คือแต่งก่อนถ่ายนั่นแหละนะครับ ก็คล้ายๆกับ Android จากหลายๆรุ่นโดยเฉพาะเครื่องจากจีนนะครับ จะมีฟังก์ชันพวกนี้ให้มาเยอะนะครับ คุณภาพของรูปก็ไปดูได้ในบทความนะครับ ก็คือให้ดูตัวอย่างรูปภาพแล้วนะครับ แต่ถ้าจะดูผ่านคลิปก็ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างการถ่ายตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ผมโฟกัสที่ตัวตึกนะครับ ก็ถือว่าสวยมาก อันนี้โฟกัสที่ดวงไฟนะครับ ไปดูได้อีกทีในบทความนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ก็ฟังก์ชันพิเศษ ฟีเจอร์พิเศษดีกว่านะครับ ซึ่งมีให้ลูกเล่นให้เราเลือกได้หลากหลายนะครับ ฟีเจอร์พิเศษหรือฟังก์ชันพิเศษตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งมันจะอยู่ในเมนูการตั้งค่านะครับ นี่เรามาที่การตั้งค่านะครับ เราเลื่อนลงไปด้านล่าง จะเห็นคำว่าการใช้งานอัจฉริยะ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีโหมดอัจฉริยะต่างๆ ให้เราเล่นนะครับ อัจฉริยะแค่ไหนมาดูทีละอย่าง ตัวนี้คือความโดดเด่นเลยก็คือ Smart Wake นะครับ Smart Wake ตัวนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถใช้ vivo ของเราตัวนี้นะครับ แม้เราล็อกหน้าจออยู่ได้นะครับ ก็คือใช้ลักษณะการสัมผัสนะครับ อย่างเช่นเปิดฟีเจอร์การพักหน้าจอมันก็อธิบายว่าแค่เราปัดมืออย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการปิดเปิดการพักหน้าจอของเราได้นะครับเป็นการเรียกดูโทรศัพท์ ถ้าเราใช้งานเราก็เปิดนะครับ อันนี้เป็นการปลดล็อก ตั้งค่าการปลดล็อกว่า ตอนที่ล็อกหน้าจอถ้าเราเลื่อนมือขึ้นก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับ เลื่อนมือลงก็จะเป็นการถ่ายรูป แล้วแต่ว่าเราจะเปิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ C นะครับ เขียนตัวอักษร C ลงที่หน้าจอก็เข้าสู่การโทรนะครับ อันนี้คือตัว M นะครับ ตัว M ก็คือฟังเพลงเปิดให้หมดนะครับ อันนี้วาดเส้นเพื่อเปลี่ยนเพลงนะครับ แล้วก็ตัว E เข้าอินเทอร์เน็ต ตัว W เข้าสู่การแชทนะครับ เป็น WeChat ลักษณะนี้เปิดทั้งหมด อันนี้คือตัวอย่างของ Smart Wake นะครับทดลองใช้งาน ตัวนี้เราอย่างนี้ก็เปิดหน้าจอนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงก็จะเข้าสู่โหมดการถ่ายภาพทันที อันนี้เข้ากล้องทันทีนะครับลองตัวอื่นบ้างตัว E เอฟเฟกจะสวยมาก แล้วก็เข้าสู่การใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลย มันจะก็ทำให้เราเข้าสู่การใช้งานได้เร็วขึ้นตามที่เราต้องการนะครับลักษณะตัว M เพลงมาแล้วผมลองเพิ่มเพลงตอนนี้ แล้วก็เปลี่ยนเพลง โอ้โห <laughs> เราจะเห็นว่าเห็นไหมครับ เราไม่ได้ปลดล็อกหน้าจอให้เปลืองแบตเตอรี่นะครับ แค่เรา เล่นตอนล็อกหน้าจออย่างนี้เราก็เล่นได้ ฟีเจอร์เพลงนี้น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็ตามใจชอบ
ใบไม้มันยังพลาดไป
ลักษณะนี้แต่เหมือนจะเพิ่มเพลงตอน เพิ่มเพลงไม่ได้อ๋อเพิ่มเสียงได้นะครับ
ใบไม้มันยังพลาดไป
อันนี้ก็คือถอยหลัง อันนี้ก็ไปอีกเพลงหนึ่ง
ใบไม้มันยังพลาดไป
โอเค อันนี้ W
เปลี่ยนพันตามฤดู
เข้าสู่ WeChat นะครับ
กา
ก็ต้องล็อกอิน
ล
อันนี้ผมจะไม่ล็อกอินนะครับ
แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไป
ตัวอย่างนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการใช้งาน Smart Wake นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการใช้งานที่ เจ๋งนะครับ ผมชอบนะครับ ก็คือเราสามารถใช้เครื่องได้แม้ยังล็อกหน้าจออยู่นะครับ จะเข้าสู่โหมดฟังเพลงเราอยู่ข้างนอกเราเสียบหูฟังไม่ต้องเปิดหน้าจอเลย แค่เราเขียนตัว M ลงไป เพลงก็มา อันนี้ก็เลื่อนเพลงได้ นะครับ ก็สามารถเลื่อนเพลงได้ ลักษณะนี้ ประมาณนี้นะครับ Smart Wake โอเคครับ มาดู โหมดอัจฉริยะอื่นๆบ้างนะครับ เมื่อกี้ Smart Wake โหมดอื่นอย่างตัวนี้นะครับ การใช้งานโดยไม่สัมผัสนะครับ เราก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ก็คือไม่ต้องมันก็จะมีคำอธิบายก็ลองไปดูอีกทีนะครับ ผมจะเน้นที่ Smart Wake มากกว่านะครับ อันนี้ก็คือโหมดหน้าจอสว่างอัตโนมัติมันก็อธิบายว่าคืออะไรบ้างนะครับ คล้ายๆของฟีเจอร์ที่ทาง Samsung ใช้โปรโมทในแผนการตลาดหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็คือการโทรออกได้เลยนะครับ ตั้งฟีเจอร์การโทรออกนะครับ เขย่าเพื่อเปิดแอปนะครับ ก็คือเขย่า ถ้าเราเปิดการใช้งานเวลาเราเขย่าเราก็เข้าสู่แอปพลิเคชันบางแอปที่เราตั้งค่าไว้ได้ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกนะครับ การซูมโดยการเอียงหน้าจอ ถ้าเราเอียงหน้าจออย่างนี้ก็เป็นการซูมเข้าซูมออกได้นะครับ การเตือนอัจฉริยะ ถ้าเราคว่ำหน้าโทรศัพท์ไว้ ถ้าเราเปิดขึ้นมาก็จะ ระบบการแจ้งเตือนก็จะหลั่งไหลเข้ามานะครับ สุดท้ายก็คือการพักหน้าจออัจฉริยะนะครับถ้าเราจ้องมือถืออยู่หน้าจอก็จะถ้าเราเปิดการใช้งานนะครับจ้องมือถืออยู่หน้าจอก็จะเปิดเอาไว้แต่ถ้า เราไม่จ้องหรือว่าสายตาเราเบี่ยงเบนไปทางอื่นหน้าจอก็จะปิดอัตโนมัตินะครับอันนี้คือโหมดการใช้งานที่น่าสนใจมากนะครับโหมดอัจฉริยะ นะครับ ลำดับต่อมานะครับ เมื่อกี้เราฟังเพลงไปแล้วต่อไปเดี๋ยวจะให้เข้าไปดูว่าโหมดการฟังเพลงจริงๆหน้าตาการฟังเพลงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือหน้าตาใน iMusic Hub ของเรานะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า iMusic นะครับ พอเข้าไปเราก็จะเห็นเพลงอันนี้ความจริงเป็นเพลงไทยนะครับแต่ว่ามีภาษาจีนขึ้นเต็มไปหมดเลยนั่นก็เพราะว่าไฟล์เพลงผมมันเป็นภาษาต่างด้าวนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนภาษาต่างด้าว โทษทีภาษาต่างดาวนะครับที่อ่านไม่รู้เรื่องมาเป็นภาษาจีนนะครับแปลว่าอะไรบ้างไม่รู้นะครับ แต่เวลาการใช้งาน เป็นลักษณะนี้นะครับ เราสามารถ เลือกเพลงจากลีดได้ เราจะเปลี่ยนเพลงฟัง อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ ถ้าไฟล์เพลงของเรา มีเนื้อเพลงมันก็จะขึ้นให้เราดูแล้วก็ร้องได้นะครับลักษณะนี้อันนี้คือการฟังเพลงนะครับ ต่อไปก็ เมื่อฟังเพลงแล้วเราก็มาดูวิดีโอดีกว่า นะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดจากไฟล์วิดีโอเลยก็ได้นะครับตัวนี้อันนี้คือตัวอย่าง วิดีโอนะครับ อาจจะ โทษทีนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคลิปตัวนี้เป็นคลิปเพลงที่ดาวน์โหลดมาเพื่อทดสอบนะครับ ใช้เวลาดาวน์โหลดนานนะครับก็ อาจจะมีวับแวมหน่อยต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ ขออภัยเด็กๆที่ดูนะครับ <laughs> เป็น music ของ คนคนหนึ่งนะครับดูของวิดีโอ เดี๋ยวผมจะผ่อนเสียง ก็ เรื่องระบบเสียงนั้นใช้ได้ดีนะครับ ก็คือเขาเน้นที่ระบบ การ เสียงนั้นทำได้ดีนะครับส่วนการเล่นวิดีโอก็จะมีฟีเจอร์ให้เราเล่นหลายอย่างอันนี้ก็คือการ อันนี้คือเมนูต่างๆนะครับสำหรับเมนูตัวแรกก็คือการล็อก ถ้าเรากดตรงนี้ มันจะล็อกการตั้งค่าทั้งหมดเลยนะครับ เห็นเมนูล็อกตรงนี้ไหมครับมันจะล็อกนะครับ ล็อกหน้าจอล็อกการหมุน และก็ เราจะหมุนมันก็จะไม่หมุนตามนะครับ เป็นการล็อกการหมุน ส่วนตัวอื่น แล้วก็ล็อกการตั้งค่า อันนี้ปลดล็อกเรียบร้อย เราสามารถตั้งค่าใหม่ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือตรงนี้ มุมล่างล่างซ้ายนะครับ ถ้าเรากดตัวนี้ เราจะสามารถดูวิดีโอตัวนี้ไปได้ ระหว่างที่เล่นแอปพลิเคชันอื่นๆ หรือใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆ ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ก็ดูคลิปวิดีโอไปแล้วก็เล่น Facebook ไป ก็เช็ค status หรือโพสต์นั่นนี่โน่นไปก็ตามใจชอบได้เลยนะครับ อันนี้คือการ เล่นวิดีโอของเรานะครับ แล้วก็ ปิดได้นะครับ ลื่นไหลนะครับ การใช้งานวิดีโอก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ แน่นอนเรื่องแผนที่ก็ใช้ Google Map ก็ ประสิทธิภาพเยี่ยมยอดอยู่แล้ว GPS ก็ใช้ได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาจุดนี้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ที่อยากแนะนำก็คือ iManager นะครับ ตัวนี้จะรวมการจัดการเครื่องทั้งหมดไว้ในนี้นะครับ ทั้งแบตเตอรี่ทั้งแอปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นการล้างข้อมูลนะครับ กดเข้าไปเพื่อล้างข้อมูลต่างๆได้นะครับ เป็นการเคลียร์แรมนะครับ ล้างข้อมูลทำให้เครื่องของเราใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือการจัดการเกี่ยวกับข้อมูลในเครื่องนะครับ ข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ โทษทีเป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ต แล้วก็ลำดับต่อมาก็จัดการแอปพลิเคชันที่ติดตั้ง เราจะถอนการติดตั้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ เราสามารถจัดการแล้วก็ดูแลได้จากเมนู iManager ได้เลยครับ อันนี้แบตเตอรี่ ก็ดูแบตเตอรี่นะครับ ดูประสิทธิภาพของมันว่าเป็นยังไงบ้าง การใช้งานส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้าง การปิดกั้น ก็เป็นการ ปิดกั้นก็คือดูแอปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เรา ตั้งค่าว่าปฏิเสธสาย ปฏิเสธข้อความก็คือปิดกั้นไม่ให้ใครโทรเข้าได้บ้างนะครับ ก็คือการบล็อกการโทรนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่เรา อีกฟีเจอร์หนึ่งฟีเจอร์สุดท้ายตัวนี้มันมาซ่อนอยู่ใน iManager นะครับ ก็คือพื้นที่ส่วนตัว นะครับ การจัดการพื้นที่ส่วนตัวก็คือ ตั้งค่าการเข้ารหัสนั่นเอง เราสามารถตั้งค่ารหัสของเรากี่ตัวกี่แบบก็ได้นะครับ เพื่อล็อกการเข้าถึงรูปภาพ วิดีโอ เพลงเสียงการอัดเสียงเอกสารนะครับ การเกี่ยวกับการโทรนะครับล็อกการโทรแล้วก็ล็อกแอปพลิเคชันก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้คือแอปพลิเคชันที่ผมตั้งค่าล็อกเอาไว้ก็คือ Gmail นะครับผมไม่อยากให้ใครมาถือเครื่องผมแล้วก็เปิด Gmail เข้าง่ายๆนะครับอย่างเช่นสมมติว่าใครก็ตาม แอบขโมยเครื่องผมมาไม่ใช่ขโมยแอบหยิบเครื่องผมมาเล่นแล้วก็เข้า Gmail เขาก็จะไม่สามารถเข้าไปดูได้นะครับต้องกรอกรหัสผ่านนะครับ เรากรอกรหัสผ่านไปปุ๊บ ถึงจะเข้าดูอีเมลต่างๆได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือ iManager นะครับ และ iManager นี้นอกจากจะ คลิกเข้าจากแอปพลิเคชัน iManager ในหน้านี้นะครับหน้ารวมแอป เรายังสามารถมีเมนูหนึ่งของ iManager ที่ใส่เข้ามาบน ตัวนี้นะครับ Notification Center ก็คือตัวนี้นะครับการ เร่งความเร็วนะครับการเร่งความเร็วกด1ครั้ง มันจะเคลียร์แรมทันทีนะครับ เคลียร์แรมเคลียร์ความเร็วต่างๆล้างข้อมูลนะครับ ก็จะทำให้เครื่องของเราเร็วขึ้นได้ทันทีนะครับ แล้วก็ มี อื่นๆนะครับอันนี้คือแถบ Notification Center นะครับเราสามารถจัด แต่งจัดตั้งต่างๆแล้วแต่เรานะครับ ฟีเจอร์อื่นที่อยากแนะนำนะครับ ของ vivo ตัวนี้นะครับ มีแต่ตัวน่าสนใจนะครับสำหรับการทดสอบประสิทธิภาพด้วยแอปพลิเคชันต่างๆเดี๋ยวไปดูในบทความได้นะครับว่าได้คะแนนกันเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวนี้ ดูตรงนี้ก็ได้การ สัมผัสหน้าจอสูงสุดได้5จุดนะครับซึ่งไม่มีปัญหาก็เพียงพอนะครับ อันนี้คือคะแนนจาก แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ไปดูรายละเอียดอีกทีได้ในบทความนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ คะแนน แล้วก็ การใช้งานอื่นๆแอปพลิเคชันอื่นๆหน้าตาการใช้งานนะครับให้ดูเข้าอย่างเครื่องคิดเลขแนวตั้งก็จะเป็นเครื่องคิดเลขบ้านๆนะครับ ถ้าแนวนอนก็จะเป็นเครื่องคิดเลขแนววิทยาศาสตร์นะครับอันนี้แล้วแต่ ตอบสนองทุกการใช้งานนะครับ แล้วก็ ตัวจัดการไฟล์ อันนี้ก็คือจัดการไฟล์เพลงไฟล์หนังอะไรต่างๆในเครื่องนะครับ อีกอย่างหนึ่ง vivo Cloud นะครับ vivo Cloud ตัวนี้นะครับ ถ้าเราสร้างบัญชีของ vivo ขึ้นมา เราสามารถเก็บรายชื่อ เก็บ SMS แล้วก็ bookmark ต่างๆของอินเทอร์เน็ตเอาไว้ใน vivo Cloud ได้ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกได้เยอะนะครับ โดยเฉพาะรายชื่อ ไม่ต้องจับรายชื่อยัดเข้าซิมอย่างเดียวแล้วนะครับ เก็บไว้ใน cloud ตัวนี้ได้เลยนะครับ ไฟฉาย <laughs> ก็ มีอยู่ในเครื่องติดมาเลยนะครับ แล้วก็โน้ตนะครับ โน้ตตัวนี้ก็ชอบนะครับทำได้หลายอย่าง ใส่รูปภาพ เขียนเหมือนพวก Galaxy Note ก็เขียนใช้ได้ดีนะครับ พวกนี้ ก็ลื่นไหลมือดีนะครับ ลื่นมือดี ถ้าเรามีปากกาไอ้ตัวนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ และสามารถตั้งค่าแจ้งเตือนต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมหาไม่เจอไปดูในบทความอีกทีนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นต่างๆ ให้เราเล่นหลายๆอย่างนะครับ อันนี้คือหน้าตาของโน้ต นะครับ เน้นให้เห็นหน้าตาการใช้งานนะครับ ปฏิทิน โอเคใครสวยงามนะครับ ตั้งค่า การเตือนนั่นนี่โน่นนะครับ ลักษณะการ ของปฏิทินเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้สามารถล็อกหน้าจอ เราไปไว้หน้าแรกก็ได้นะครับ เราไปไว้หน้าโฮมเวลาล็อกหน้าจอก็ ลักษณะนี้ไม่ต้องกดปุ่ม เป็นการถนอมปุ่ม แล้วก็ เลื่อนตัวนี้เพื่อเปิดหน้าจอใช้ Smart Wake เพื่อเปิดหน้าจอได้นะครับ ทีม iDream ออกเสียงว่ายังไง <laughs> ทีมธรรมดานะครับ เรียกว่าทีมแล้วกัน <laughs> ก็คือเราสามารถเลือก wallpaper ธีมของต่างๆของมันได้นะครับ แล้วแต่เรารังสรรค์ได้ตัวเองนะครับ ตัวนี้แล้วแต่เราจะเลือกหน้าตาการใช้งานมีให้เราเลือกหลากหลายมากนะครับ หลากหลายรูปแบบ อย่างตัวนี้ก็น่ารักดีเหมาะสำหรับสาวๆนะครับ ลองใช้ เรียบร้อย ไปดูก็คือธีมการล็อกนะครับ เป็นอย่างนี้ เวลาปลดล็อกหน้าจอก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วรูปมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เห็น ลักษณะนี้นะครับ รูปจะเปลี่ยนไปเรื่อย น่ารักมาก เห็นไหมครับ ถือว่ามีลูกเล่นเยอะนะครับลองดูว่าเราเปลี่ยนธีมไปแล้วธีมการล็อก screen ไปแล้ว เราสามารถใช้ Smart Wake ได้ไหม ได้นะครับ ได้ปกติ สุดท้ายการเล่นเกม เรามาดู ประสิทธิภาพการเล่นเกมนะครับ เป็นยังไงบ้าง ปกติผมก็ไม่ได้เล่นเกมหนักๆมากนะครับ ขอทดสอบด้วยเกมนี้แล้วกันนะครับ เพิ่งเล่นนะครับ เล่นตอนไหนก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ไม่มีติดไม่มีขัดไม่มีสะดุดนะครับ จะติดก็ติดเพราะคนเล่นเองนะครับ โอ้โห จะบอกว่า เครื่องสะดุดก็สะดุดเพราะผมเองนะครับ <laughs> เล่นไม่ได้เรื่อง ผมเพิ่งสังเกตว่าผม ถือเครื่องไม่ตรงกับหน้าจอนะครับ อันนี้ต้องขออภัยเพื่อนด้วยที่อาจจะปวดหัวปวดคอนะครับ แค่นี้ก่อนสำหรับเกมนี้ อีกเกมหนึ่งที่ผมชอบเล่นแล้วก็ บางทีก็ทดสอบได้ผลนะครับ เพราะว่าเครื่องบางรุ่นเล่นไปสะดุดนะครับ เล่นไปแล้วไม่ลื่นไหลเยอะนะครับ ก็คือมีเนียนตัวนี้ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาละ ซึ่ง ไม่เจอสะดุดไม่เจอแหลกไม่เจออะไรทั้งนั้นนะครับ เล่นได้ปกติเหมือนตัวท็อปทั่วๆไป ซึ่ง ผมคิดว่าไอ้ราคา 12,990 บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ลักษณะการใช้งานสเปคต่างๆ มัน คือเรือธงตัวหนึ่งเลยล่ะ เรือธงของ vivo เลยล่ะนะครับ แต่ราคาเท่านี้ถือว่าเจ๋งมากนะครับ คุ้มค่า บางด้วยออกแบบสวยงามนะครับ เบา น้ำหนักแค่ 153 กรัมนะครับ น้ำหนัก 153 กรัม ความบาง 5.95 มิลลิเมตร อันนี้คือโดดเด่นเรื่องรูปร่างนะครับ น้ำหนักรูปร่างนะครับ ส่วนการใช้งานก็อย่างที่ว่า มีฟีเจอร์แล้วก็ลูกเล่นให้เราใช้งานได้หลากหลายนะครับ ที่ชอบมากที่สุดก็ Smart Wake นะครับ ส่วนประสิทธิภาพก็นี่แหละขอทดสอบจากการใช้งานจริงส่วนตัวนะครับ คนอื่นอาจจะใช้งานหนักกว่านี้ ก็ไปลองทดสอบดูได้ แต่ส่วนตัวก็คือเล่นลักษณะนี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเลย อันนี้คือการทดสอบการเล่นเกมนะครับ ยังเหลืออะไรอีกนะครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใช้งานได้ปกติอยู่แล้ว ก็ มีเท่านี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆ สามารถเข้าไปดูในบทความ review ได้นะครับ ถ้าผมตกหล่นตรงไหนไปนะครับ บทความ review ก็อยู่ในเว็บ AppDisqus.com หรือ search ใน Google ก็ได้ vivo X3S นะครับ แล้วก็แนบคำว่า AppDisqus.com ไปด้วยก็ได้นะครับ ก็จะได้เห็นบทความ review ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้าง ซึ่งจะละเอียดกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี คลิปตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่วิดีโอที่ถ่ายด้วยตัวนี้นะครับ vivo X3S นะครับ ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืน รวมทั้งรูปภาพตัวอย่างอื่นๆนะครับ ที่เห็นเป็นตัวเต็มๆนะครับ ไม่ใช่ดูผ่านคลิปอย่างนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอสวัสดีครับ